สวัสดีค่ะเนี่ยก็ได้มา วัด บ้านครูบดินนะคะ วัดบ้านครูบาลักษ์ วัดเขาสวยงามมาก
เอาเอาเอา หลวงพ่อเพิ่นใส่หยัง
จานค่ะ กับข้าวเยอะมากเลย ชมพ่อครูบดินคิดฮอดบ้านเพิ่นวัดเพิ่นงามบ่คือวัดบ้านเฮาเด้อ บ้านเราคือได้แกงหน่อไม้กับแกงเห็ดมานะคะ เดี๋ยวเรามารอรับพรกัน ญาติโยมมารวมกันเยอะเลย มัน กี่โมง
เพิ่นมาจักองค์
อุ้ยพระบ้านหนูสี่ โยมหก
โอ้
แม่กี่หมู่นี่
<laughs> กี่หมู่มากี่หมู่เฮานี่ <laughs> หมู่นี่ล่ะค่ะกับนี่สองหมู่บ้านน่ะกับสองบ้านค่ะ
สองบ้าน
จ้ะ สองหมู่บ้าน
วัดสวยมาก ออกมาลูก อ๋อพวกเรามาเมื่อคืนอยู่ศาลาน้อยนั้น เออไม่ได้สังเกตสังกาเลยนะมา ศาลายังไม่เห็นเพราะว่าพวกเราเข้ามาเมื่อคืนมืดแล้ว เข้ามาตรงนั้นไปจอดรถตรงนั้นก็เลยเอาเข้ามาลงครัวก็เลยอยู่โรงครัวเลย ไม่ได้ออกมาข้างนอก สวย เสร็จแล้วทำกับข้าวเสร็จแล้ว ยกที่ขึ้นอยู่ระดับ บันไดกี่ขั้นโอ้ยาย รอบๆนอกเป็นสวนมัน กว้างอยู่บริเวณกี่ไร่อันนี้ประมาณ แปดไร่สิบไร่หรือเปล่าประมาณนั้นนะคะลึกมากกว่านั้น กว้างบ้านเขาเป็นที่ดินดำน้ำชุ่มดินดินร่วนซุยฮะนะ ปลูกอะไรก็เหมือนจะง่ายไม่เหมือนบ้านเราบ้านเรามันเป็นดินเหนียว แล้วมันก็มีก้อนหินและพื้นที่มันก็เลยเหมือนจะแคบ ค่ะมันมันไม่เสมอไง ที่เขาปรับง่ายนะคะเนี่ย มันเป็นดินร่วน แม่แม่เพื่อนก็กำลังพากันมาวัดไม่ใช่มีแต่แค่นั้นนะ เพื่อนก็ทยอยกันมาเรื่อยๆเพราะว่ายังเช้าอยู่ คือพร้อมคือแปดโมงต้องพร้อมนะคะ สวยงามมากสมโพเพิ่นมาฉลองวัดเพิ่นแต่พวกเราก็ไม่ได้มาหนูก็คิดอยากจะมาอยู่นะแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสนะแล้วเราก็ไม่ค่อยมีกระตังด้วยไง ก็เลยได้ไม่มีโอกาสที่จะได้มาบ้านเพิ่นเนาะ ก็เลยพระอาจารย์บอก มาก็เลยเอาไป ก็ไม่รู้ว่าไม่ได้ อยากจะมาแต่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะได้มาหรือไม่ไงแต่พอเมื่อเช้าประโดนโทร ไป มาเลยนะไม่ได้คิดอะไรเลยแล้วบัดนี้พอถึงเวลาแล้วมาจากหาเห็ดก็เลยมา วันนี้ก็ยังไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ <laughs> หมาเยอะหมาวัดเยอะมาก <coughs> นู่นทางนู้นจะเป็นกำแพงนะอันนี้คือกำแพงวัดหรือเปล่า อืมใช่กำแพงวัดเพิ่นจะสร้างอะไรอีกไหม แล้วมาแล้วมองหารถพระอาจารย์ไม่เห็นเพิ่นมาจอดข้างหลังนี่ ขึ้นมาจอดข้างบนเราอยู่ข้างล่าง ส่วนมันนี้ของเขาใช่ไหมเอาส่วนมันของเขา มันมีเขตแดนอยู่ อืม ไปเดี๋ยวไปรอรับพรกัน อารามสวยมาก หลังคาสีฟ้า มากลางคืนไม่เห็นอะไรนะ เดี๋ยวเรามารอรับพรกันนะคะ ญาติโยมมาครบหมดแล้ว พระรวมแล้วเป็นสิบนะคะ พระมาจากบ้านเราสี่พระบ้านเพื่อนอีกแล้วก็พระที่มางานศพด้วย
พระอาจารย์โอเลนะคะกำลังเดินลง
โอ้โหไม่ได้เอาขากล่องมาเอ้ยตัวเล็กก็ไม่เอา มันเปลี่ยนกระเป๋าด้วยไง <coughs> ยืมตะกร้าได้ไหม
ยืมกระตาปลาแล้ว ยืมแต่ตา ปลาละหอมเสียว เห็นบ่แม่ทุกวันนี้
ชิเหรอ
นั่งอยู่กกเสานี่เอาหลานกินนม
โอ้ยไทยกกอกขึ้นนั่งไกลเลย
<laughs> ยานพระ
มามา
นี่มานั่งตั้งนาน
แน่หนูขึ้นหน้าแล้วเด้อหนูอยากได้หน้า
อันนี้สอนยายถอนส่งเธอ
ลืมมาขากล้องมา
ไปกกอกคืออยู่ไกลแท้ มานั่งข้างหลังใกล้ เฮ้ยแม่งอันนี้ ยายถอนแม่งอันนี้ลาย
เรียง ป้าเรียงไปแบบ
บ่แม่งนะ
เนาะ
ไกล
สวัสดีค่ะ
อ้าวพร้อมกันละกาปะ
เอากราบพระได้นั่งพอ
บึกเขากราบกราบของเขาได้นี่ประกาศก่อนเขาได้ เหมือนบ้านเราเลย ตักกับข้าวเหมือนบ้านเราเลยค่ะ
กับข้าวเขาเยอะกว่าดูที่
แล้วดูแล้ว คนสวยอยู่นี่ เดี๋ยวรอรับพรกันนะคะบัดนี้ พระมารวมกันสิบสององค์นะคะ
เถียงกัน แสดงว่าบ่อยากให้ผู้ไปไปแล้วเอาไปก็ไป
ไม่ต้องรีบก็ได้ไปเที่ยวน่ะ
ก็ว่า
นิมนต์ครูบาอาจารย์ ให้โอวาทกันหน่อย ใครก็ได้ นิมนต์ครับผม ให้พรกันนิมนต์ครูบาอาจารย์ครับผม
ให้พร
นะครับพรแล้วเสร็จแล้ว
ส่งโจ พระอาจารย์
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง วันตโก สิริวันตโกยสวันตโกพลวันตโก วันตโก สุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปันทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุ จะสาชยสิทธิธนังอาคังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังมุติจยาสวาสตวาสาจะอายุจะเจวสิทธิภวันตุเต วตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเต
เอาไหว้พระ มื้ออื่นจังทันมื้อนี้มื้อนี้เมื่อเลยเอาไหว้พระ
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เดี๋ยวพร เดี๋ยวพร
ค่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ